สวัสดีค่ะ ชาวลัคนาและราศีมังกร วันนี้ช่องบัวลักษณ์159 จะมาคุยในเรื่องของการงานการเงินโชคลาภสุขภาพและความรัก ประจำเดือนมีนาคม 2567 ซึ่งช่วงจังหวะของเดือนมีนาคมนั้นจะมีดาวย้ายทั้งหมด 4 ดวงด้วยกันนะคะ เดี๋ยวเราจะมาดูเรื่องของดวงดาวซึ่งจะย้ายในเดือนมีนาคมนี้ก่อนนะคะ ดาวแรกนั้นคือดาวพระพุธย้ายเข้าสู่ราศีมีนในวันที่ 3 มีนาคม 2567 เวลา 11.55 นาฬิกา แล้วก็เดินเสิร์ชด้วยได้ตำแหน่งปลักเกษตร ตำแหน่งนิด และตำแหน่งมหาจักร ตำแหน่งปลักเกษตรนั้นหมายความว่างอนแง่นคลอนแคลนไม่ค่อยมั่นคง นิดหมายถึงความอ่อนน้อยด้อยค่าไร้อิทธิพล หมาจักรมัก จะต้องพยายามมากกว่าเดิมเป็น2เท่า มาจากกว่าจะได้ต้องบุกบั่นฟันโฉงเฉงนะคะ ต้องมีความพยายามมากขึ้นในจากที่เคยทำเดิมก็ต้องเป็นมากเป็น2เท่านะคะ แล้วก็ดาวพุธเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งในราศีมีนนั้นก็มีดาวพระราหูตั้งรับอยู่ก่อนแล้วตั้งแต่วันที่ 16 มีนาคม 16 ตุลาคม 2566 ที่ย้ายเข้าสู่ราศีมีนนะคะ มาอยู่ในราศีมีนเป็นเวลา1ปีครึ่ง เมื่อดาวพระพุธเข้าไปอยู่ร่วมด้วย ดาวคู่นี้เป็นดาวคู่ หลอกคู่ลวงคู่คดีความคู่ศัตรูกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังในเรื่องการพูดจาเจรจาในการทำสัญญาในการถูกหลอกถูกลวงถูกโกงอะไรพวกนี้ด้วยนะคะ ต้องดูให้ดีๆในการ พูดจาในการคอมเมนต์ในการทำอะไรก็ตามแต่ การลงทุนก็ต้องคิดวางแผนให้ดี อาจจะมีการหลอกลงทุนแล้วก็เชิดเงินไปเหมือนที่ข่าวลงเยอะๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นคนที่เรื่องของหลอกให้หลงรักแล้วก็ โอนเงินอะไรพวกนี้ก็มีด้วยนะคะ ส่วนสำหรับ ดาวที่2ก็คือดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 9 มีนาคม 2567 เวลา 12.38 นาฬิกาได้ตำแหน่งอุจจาวิราช ซึ่งอุจจาวิราชนั้นก็คือมีเสน่ห์เป็นที่นิยมสังคมยกย่อง ดาวพระศุกร์เข้าสู่ราศีกุม ซึ่งในราศีกุมนั้นมีดาวพระเสาร์ตั้งรับอยู่ก่อนแล้วตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 เป็นต้นไป 2 ปีครึ่ง ไม่ไปไหน 2 ปีครึ่งอยู่ในราศีกุม เพราะฉะนั้นในช่วง1เดือนที่ดาวพระศุกร์เข้าไปอยู่ในราศีกุมนั้น ดาวพระศุกร์กับดาวพระเสาร์เป็นคู่เสี้ยนศัตรูกันนะคะ เพราะฉะนั้นที่เขาเรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรกอาจจะต้องมีเรื่องราวที่อาจจะเป็นเรื่องที่ต้องขัดใจกัน มีความที่มันไม่ค่อยลงตัวกัน หรือถ้าเป็นคู่รักก็อาจจะเป็นลักษณะของความ ทุกข์ปะปนเข้ามาด้วยนะคะ แล้วก็ในช่วงของวันที่ 14 มีนาคม 2567 นั้นดาวอาทิตย์ก็ย้ายเข้าสู่ราศีมีน เวลา 14.42 นาฬิกาและตำแหน่งอุจจาวิราชก็มีเสน่ห์เป็นที่สังคมยกย่องเช่นกันนะคะดาวอาทิตย์เข้าสู่ราศีมีนไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวพระพุธแล้วก็ไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวพระราหู ดาวพระอาทิตย์กับดาวพระราหูนั้นก็เป็นคู่ศัตรูกันด้วยเช่นกันเพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังด้วยนะคะ ส่วนดาวสุดท้ายนั้นก็เป็นดาวอังคารเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 15 มีนาคม 2567 เวลา 23.51 นาฬิกาเดินเสิร์ชเดินอย่างรวดเร็ว ดาวอังคารเข้าสู่ราศีกุมซึ่งมีดาวพระเสาร์ตั้งรับอยู่ก่อนหน้านี้แล้วดาวอังคารนั้นกับดาวพระเสาร์ก็ไม่ถูกกันเป็นคู่ศัตรูกันด้วยก็ต้องระมัดระวังเพราะฉะนั้นในเดือนมีนาคมนี้จะเห็นได้ว่าดาวทุกดวงที่กระเดินเข้าสู่ราศีมีนราศีกุมนั้นจะเป็นดาวที่เป็นคู่ศัตรูคู่เส้นศัตรูคู่หลอกคู่ลวงคู่คดีคงคดีความต้องระมัดระวังช่วงจังหวะนี้เป็นพิเศษนะคะเดี๋ยวเรามาเริ่มกันที่ราศีมังกรหรือลัคนาราศีมังกรสามารถดูได้ทั้งสองเลยนะคะเพราะว่าดูเป็นภาพรวมภาพกว้างเท่านั้นไม่ได้เฉพาะเจาะจงสำหรับบุคคลใดบุคคลหนึ่งซึ่งอาจจะตรงหรือไม่ตรงหรืออาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้างนะคะ ชาวราศีมังกรนั้นก็จะมีรูปร่างผอมสูงมือยาวเท้ายาวผิวสองสีหน้าสี่เหลี่ยมท่าทางบึกบึนมักดื้อใจคอหนักแน่นชอบปฏิบัติชอบบริหารกระตือรือร้นในการปกครองแต่มักหวาดระแวงนะคะซึ่งมีดาวพระเสาร์เป็นดาวตัวตนตนุรักษ์ดาวพระเสาร์เป็นคนที่เครียดมากคิดมากเป็นคนที่จริงจังกับชีวิตบางคนก็ มีความทุกข์ในใจอยู่นะคะ ในเรื่องของการงานนั้นนะคะ ในเรื่องของตัวตนนั้นในช่วงจังหวะของปีนี้หรือ2 ปีครึ่งนับตั้งแต่วันที่ 1 มีนาคม 2566 เป็นต้นไปนะคะก็อยู่ในราศีกุมในภพเรือนกระดุมพระการเงินรายได้ ก็เป็นคนที่หาเงินหาทองหารายได้เข้าสู่ครอบครัวหรือสู่ตัวเองนะคะ แล้วก็ในช่วงของเดือนมีนาคมนี้ก็เหมือนกันนะคะเพราะว่าอยู่2 ปีครึ่ง การงานเป็นดาวพระศุกร์ ดาวพระศุกร์มี2ภพเรือนคือการงานและก็ปุตตะการที่เริ่มอะไรใหม่ๆการลงทุนการพบรักใหม่การงานการกระทำและก็กรรม ดาวการงานดาวพระศุกร์ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 9 มีนาคม 2567 ไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวพระเสาร์ ซึ่งดาวพระเสาร์อยู่ในราศีกุมแล้วนะคะก็เป็นคู่เสี้ยนศัตรูกันคู่นี้นะคะในเรื่องของการงานเพราะฉะนั้นแทนที่จะราบรื่นก็อาจจะมีเรื่องของการขัดสน อาจจะมีปัญหาอุปสรรคเข้ามาแทรกแซงก็ได้บ้างนะคะสำหรับช่วงจังหวะที่ดาวพระศุกร์เข้าไปอยู่ในราศีกุมการเงินอาจจะติดขัดบ้าง การงานก็อาจจะติดขัด เพราะว่าเป็นดาวคู่เสี้ยนศัตรูกันจากที่จะได้เต็มที่กลับลดทอนบรรเทาเบาบางลงนะคะ ส่วนเรื่องของ การเงินนั้นก็เป็นดาวราหู ดาวราหูตอนนี้ก็สถิตอยู่ในราศีมีนในภพสหัชชะ สหัชชะหมายถึงการติดต่อสื่อสาร การพูดจาเจรจาการทำธุรกิจ การเป็นนายหน้าซื้อขายอสังหาริมทรัพย์ หรือ ซื้อขายรถยนต์ หรือ เป็นลักษณะของการพูดจาเจรจาการติดต่อกับพี่น้องเพื่อนฝูง การเข้าสังคม การเดินทางระยะใกล้ การทำงานในโลกของโซเชียลมีเดียอะไรพวกนี้นะคะ ก็จะได้การเงินมาจากเรื่องเหล่านี้นะคะ จากการติดต่อสื่อสาร จากการพูดจาเจรจา จากการเป็นนายหน้า จากการทำธุรกิจในโลกของโซเชียลมีเดียอะไรพวกนี้นะคะ ชาวราศีมังกรในช่วงจังหวะของ เดือนมีนาคม แล้วก็ เรื่องของโชคลาภนั้น ดาวอังคารซึ่งเป็นลาภะและอีกภพหนึ่งก็เป็นพันธุนะคะ ดาวอังคารในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 กุมภาพันธ์มีนาคมนั้นนะคะ ก็อยู่ในราศีมังกรซึ่งเป็นทับตัวทับตนอยู่ ก็ทำให้อาจจะมีโชคลาภจากเรื่องของ การซื้อขายที่ดินทรัพย์สินสิ่งก่อสร้างบ้านเรือนยานพาหนะ หรือจากการเป็นนายหน้าก็ได้ หรืออาจจะทำงานกับคนภายในครอบครัวก็ได้ด้วยเช่นกัน หรืออาจจะได้รับผลจากคนในภายในครอบครัวก็ได้ด้วยนะคะ รับผลมาทับตัวทับตน แล้วหลังจากนั้นนะคะ พอวันที่ 15 มีนาคม 2567 ดาวอังคารก็ย้ายเข้าสู่ราศีกุม ซึ่งมีดาวพระเสาร์ตั้งรับอยู่แล้ว ซึ่งดาวอังคารกับดาวพระเสาร์นั้นเป็นดาวคู่ศัตรูกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของลาภผลก็อาจจะมีเรื่องราวที่อาจจะได้มาไม่ครบถ้วน หรืออาจจะมีเรื่องของอุปสรรคปัญหา หรือเรื่องของการที่ต้องมีเรื่องราวขัดสน มีแบบไม่เต็มเม็ดเต็มหน่วยอะไรพวกนี้นะคะ เพราะว่าเป็นคู่ศัตรูกัน มันก็เลยทำให้ลด ทอนบรรเทาเบาบางลงไปในเรื่องของลาภผลนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องของสุขภาพนั้น ดาวมรณะเป็นดาวอาทิตย์ ดาวอาทิตย์นั้นในช่วงของวันที่ 1 ถึงวันที่ 14 มีนาคมนั้นก็สถิตอยู่ในราศีกุม ซึ่งอยู่กับดาวพระ เสาร์เช่นกัน ดาวอาทิตย์กับดาวพระเสาร์ก็เป็นดาวคู่ศัตรูกันด้วยเช่นกันนะคะ เพราะฉะนั้นก็ระมัดระวังในเรื่องของรายจ่ายเยอะ หรืออาจจะมีเรื่องราวของความเจ็บป่วย ต้องใช้จ่ายเงินในการรักษานะคะ ต้องระมัดระวังนิดนึง แล้วก็หลังจากนั้น ดาว อาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งไปอยู่กับดาวราหู ซึ่งดาวคู่นี้ก็เป็นดาวคู่ศัตรูกันด้วยนะคะ เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังนิดนึงในเรื่องของ สุขภาพนะคะ ส่วนวันที่ 15วันที่ 14 มีนาคม 2567 ดาวอาทิตย์ก็จะย้ายเข้าสู่ราศีมีน ซึ่งตอนนั้นมีดาวราหูอยู่ร่วมด้วยแล้ว ตอนแรกที่อยู่ในราศีกุมนั้นอยู่กับดาวพระเสาร์เป็นคู่ศัตรู พอย้ายเข้าสู่ราศีมีนไปอยู่ร่วมด้วยกับดาวพระราหูก็เป็นคู่ศัตรูเหมือนกัน เพราะฉะนั้นในเรื่องของความเจ็บป่วยก็ต้องระมัดระวังในการเดินทางไกลก็ต้องระมัดระวังนะคะ อาจจะมีเรื่องราวติดขัดขัดสน ไม่ได้ราบรื่นเท่าที่ อย่างที่ต้องการนะคะ ส่วนสำหรับเรื่องของความรักคนที่มีครอบครัวอยู่แล้ว ดาวปัตตนิคู่ครองคนรักนั้นเป็นดาวพระจันทร์ ซึ่งดาวพระจันทร์นั้นต้องไปดูที่ดวงดาวพื้นดวงเดิมของแต่ละคนนะคะ ว่าสถิตอยู่ในภพเรือนไหน จะได้รู้ว่า ปัตตนิคนรักนั้นเป็นอย่างไรนะคะ คู่ครองคนรักเป็นอย่างไรต้องไปดูที่ตรงโน้น แต่ว่าเป็นคนรูปร่างหน้าตาดี เป็นคนอ่อนไหวเซนซิทีฟง่ายใจอ่อนไหวง่าย แล้วก็เป็นคนมีเสน่ห์เป็นคนที่มีอารมณ์ศิลปินนะคะ ลักษณะของคู่ครองของชาวราศีมังกรนั้นนะคะ เป็นคนรักสวยรักงาม อารมณ์แบบ มีศิลปินในตัว ส่วนคนโสดนั้นดาวพระศุกร์เป็นภพปุตตะ ซึ่งดาวพระศุกร์ก็ย้ายเข้าสู่ราศีกุมในวันที่ 9 มีนาคม ไปอยู่ร่วมเรือนกับดาวพระเสาร์ซึ่งเป็นคู่เสี้ยนศัตรูกัน ก็ทำให้มีเรื่องราวของการที่อาจจะมีเรื่องของการที่ไม่ค่อยมีความสุขเท่าไหร่ในเรื่องของความรักนะคะสำหรับคนโสด เพราะดาวนี้เป็นดาวคู่เสี้ยนศัตรูกันในเรื่องของความรัก ที่เขาเรียกว่าพระศุกร์เข้าพระเสาร์แทรก เพราะฉะนั้นก็ต้องระมัดระวังอย่าทะเลาะเบาะแว้ง เราดูดวงดาวเพื่อป้องกันเพื่อแก้ไขเพื่อระมัดระวัง อย่าให้เป็นไปตามดวงดาว เราควรใจเย็น เราควรจะหลีกเลี่ยง เราควรจะหาทางป้องกันนะคะ ไม่ใช่ว่าปล่อยให้มันเป็นไปตามดวงดาวช่างหัวมันเถอะ ไม่ใช่นะคะ เราดูเพื่อเป็นแนวป้องกันแนวแก้ไขหรือจะได้รู้ตัวล่วงหน้านะคะ แล้วบางคนบางท่านนั้นก็อาจจะไม่เกิดขึ้น มันอยู่ที่บุญวาสนาของแต่ละคนด้วยนะคะ ถ้าคนไหนมีบุญวาสนามากตั้งแต่อดีตชาติและชาตินี้ มันอาจจะไม่เกิดเรื่องราวที่แม่หมอกล่าวไปข้างต้นก็ว่า เกิดอุปสรรคปัญหาหรือเรื่องอะไรก็ตามแต่ มันอาจจะเกิดก็เกิดเล็กน้อย หรือไม่เกิดเลยก็เป็นไปได้ด้วยเช่นกันนะคะสำหรับบางคนบางท่านสำหรับวันนี้แม่หมอก็ขอจบเพียงแค่นี้ สวัสดีค่ะ